สบตากับฉันบอก
ท่าน ท่านช่วยลูกด้วย ลูกยังไม่อยากตาย ท่านช่วยลูกด้วยนะเจ้าค่ะ ลูกรู้ว่าลูกทำผิด แต่ลูกยังไม่อยากตาย
กรรม
หลวงพ่อเจ้าค่ะ หลวงพ่อ ช่วยลูกด้วย พี่วรุณ
อาตมานึกอยู่แล้วว่าโยมต้องมา ไม่ช้าก็เร็ว
พี่วรุณ เอ่อ หลหลวงพี่บวชนานแล้วเหรอเจ้าคะ
ยี่สิบห้าพรรษาแล้ว
ยี่สิบห้าพรรษา ก็ตั้งแต่นางเอื้อง เอ่อ นานมากแล้วนะเจ้าคะ งั้น ดาวขอตัวก่อนแล้วกันเจ้าค่ะ
โยมหนีภัยมาไม่ใช่เหรอ
ท่านรู้
ไปทำอะไรกับใครเขาไว้ล่ะ เขาถึงได้ตามเอาชีวิตนะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไรนะฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่ได้ทำอะไร
แล้วใครทำ
ก็หนังเออ เออ ก็ หลวงพี่จะมาถามทำไมล่ะเจ้าคะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้อ่ะ
ช่างเถอะ ใครทำสิ่งใดไว้ อีกไม่นาน ความจริงก็จะปรากฏ
หลวงพี่หมายความว่าไงเจ้าคะ หรือหรือว่าจะมีคนตายอีก ใครคะ
กรรมนี้มันเป็นกรรมหนัก อาตมาไม่สามารถที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ผู้ใดที่มีเจตนาฆ่าชีวิตผู้อื่น ผู้นั้นก็ต้องได้รับผลกรรมตามสนองเป็นการตอบแทน ก็อย่างที่อาตมาบอกนั่นแหละ การฆ่าชีวิตผู้อื่น มันเป็นกรรมหนัก ต่อให้ศาสนาหรือว่าวัด ก็ไม่สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองใครได้หรอกโยม
แต่ หลวงพี่เจ้าคะ ให้ดาวอยู่ที่นี่ได้ไหมเจ้าคะดาวไม่มีที่พึ่งที่อื่นอีกแล้ว ดาว ดาวกลัวว่าผีนางเอื้องมันจะตามฆ่าดาว ขอดาวหลบอยู่ที่นี่สักพักเถอะนะเจ้าคะ นะเจ้าค่ะหลวงพี่
แล้วใหม่เร็ว
โอ๊ยติ๋มเนี่ย นี่ นี่ติ๋ม โอ๊ย ติ๋มซำเธอพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย ถ้าเธอไม่บอกนะฉันจะกลับ
คุณไหม
นี่ ติ๋ม หมายความว่ายังไงคะ
อย่าไปว่าคุณติ๋มเขาเลยครับ มันเป็นความคิดของผมเองแหละ ผมอยากให้คุณลองตรวจร่างกายดูครับเผื่อว่าคุณหมอจะพบสาเหตุอะไรบ้าง
เออนะคุณเพื่อนตรวจเถอะจะได้รู้ไปเลยว่าเป็นผีอะไรกันแน่นะนะนะ คุณสาครับว่าแต่ว่าเครื่องสแกนสมองเนี่ยนะครับมันสามารถสแกนวิญญาณได้เลยป่ะนี่ถ้าสแกนได้เนี่ยผมว่าโรงพยาบาลนี้ต้องแบบดังมากเลยอ่ะ
คุณหมอบอกว่าฉันอาการเป็นปกติดีทุกอย่างอะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรอะคะ หรือว่า ฉันจะโดนผีสิงจริงๆ
ผมว่าคุณอย่าเพิ่งเดาอะไรตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้คุณเพลียมากอะ ผมว่าคุณทานยาตามที่คุณหมอสั่งก่อนดีกว่านะครับ บางทีคุณอาจจะเครียดอย่างที่คุณหมอบอกก็ได้นะครับ
คุณเคยพูดถึงผู้หญิงที่ชื่อเอื้องจันทร์ เขาคือใครคะ
เอื้องจันทร์คือศพที่พบในหีบครับ เธอเป็นช่างทอฝีมือดี แล้วก็เป็นนางรำที่คุ้มสายคำครับ
คือ คนที่คุณคิดว่าคนในบ้านฉันเป็นคนฆ่าใช่ไหมคะ
ตอนนี้ผมยังไม่มีหลักฐานอะไรจะด่วนสรุปนะครับ แต่ว่าเบาะแสที่พบทั้งหมด มันชี้นำไปทางคมสายคำนะครับ
บางทีอ่ะมันอาจจะจริงอย่างที่คุณสงสัยก็ได้นะคะ นายพิมดาวบอกว่าผีเอื้องจันจะฆ่าเธอเมื่อคืนน่ะแล้วฉันก็โดนผีเอื้องจันสิง ถ้าเราไม่ไปทำร้ายเขาก่อนน่ะเขาจะมาทำร้ายเราทำไมล่ะคะ ฉันว่าบางทีอ่ะ เอื้องจันอาจจะกำลังตามล้างแค้นคนที่ฆ่าเธอ ทั้งคุณยาย บุญตา แล้วต่อมาก็น้าพิมพ์ดาว ดิฉันเองก็เคยโดนขังไว้ในหีบเหมือนกันนะคะแต่ว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ แล้ว เอื้องจันจะมาเข้าสิงฉันทำไมอะคะ
ตามความเชื่อแล้ว คุณก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของเอื้องจันทร์เลยนะครับ บางที เขาอาจจะใช้คุณเป็นเครื่องมือ
แล้วฉันทำยังไงดีล่ะคะ ที่ฉันต้องกลายมาเป็นคนที่ฆ่าคนในครอบครัวเหรอคะ ฉันจะหยุดเอื้องจันได้ยังไงอะ
คุณใหม่ครับ คุณใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อสืบค้นหาความจริงในเรื่องนี้ให้ได้ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณอีกครั้งเป็นอันขาด
ขอบคุณค่ะ
อะไรล่ะครับคุณไหม
คือ เอ่อ ไม่มีอะไรค่ะฉันคิดว่าฉันคงตาฝาดไปเองอะค่ะ เออ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
ไหม เข้าไปดูแลคุณยายไป
ค่ะ
คุณมาก็ดีแล้ว ผมมีเรื่องอยากจะพูดกับคุณ
เรื่องอะไรล่ะครับ
คุณรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหม
รู้ครับ
แล้วเรื่องที่ยายไหมถูกผีสิง คุณรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
รู้ครับ แต่ผมยังไม่เชื่อหรอกครับ จนกว่าจะเห็นกับตาของผมเอง
ดี เพราะผมเองก็อยากเห็นเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น เราสองคนต้องร่วมมือกัน
อะไรนะครับ นี่พ่อคุณสายไหมคิดว่าคุณสายไหมถูกผีสิงเหรอครับ
ใช่ ดาบให้คนไปติดกล้องให้ทั่วบ้านสายไหมเลย เราจะจับตาดูคุณไหมกัน
ครับผม
คราวนี้เราจะได้รู้กันสักที ว่าตอนที่คุณไหมหมดสติไป มันเป็นเพราะผีสิง หรือเพราะอะไรกันแน่
ครับหมวด